สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เก้าประโยชน์ของกาแฟและวิธีดื่มอย่างไรให้ปลอดภัยต่อสุขภาพ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่า กาแฟเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมที่มาพร้อมกับรสชาติขม แต่กลมกล่อมและอร่อยนุ่มนวลในแบบที่หาไม่ได้ในรสชาติของเครื่องดื่มชนิดอื่นๆ อีกทั้งยังมีประโยชน์ต่อร่างกายและราคาก็เข้าถึงได้ ชนิดที่สามารถดื่มได้ทุกวันแบบสบายๆ นอกจากรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์แล้วนะครับ กาแฟยังมีประโยชน์ที่โดดเด่นและหาไม่ได้ง่ายๆ ในเครื่องดื่มชนิดอื่นด้วยเช่นกัน แต่ก็มาพร้อมกับอันตรายแฝงหากดื่มอย่างไม่ระมัดระวัง เก้าประโยชน์ของกาแฟมีอะไรกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยนะครับ ประโยชน์ข้อที่หนึ่งนะครับ เพิ่มระดับพลังงาน คาเฟอีนในกาแฟเข้าไปเปลี่ยนระดับสารสื่อประสาทบางชนิดในสมอง จึงช่วยกระตุ้นพลังงาน และลดความเหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดี จึงไม่น่าแปลกใจนะครับ หากใครจะถามหากาแฟทุกเช้าหลังตื่นนอนในเช้าที่ยังง่วงๆเพลียๆ ประโยชน์ข้อที่สอง อาจช่วยลดความเสี่ยงโรคเบาหวานชนิดที่สองได้ การดื่มกาแฟเป็นประจำ อาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานชนิดที่สองได้ในระยะยาว อาจเป็นเพราะว่ากาแฟช่วยรักษาการทำงานของเซลล์เบต้าในตับอ่อน ซึ่งมีหน้าที่ในการผลิตอินซูลินเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนั่นเอง ประโยชน์ข้อที่สาม บำรุงสมอง จากงานวิจัยบางชิ้นพบว่า การดื่มกาแฟช่วยป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ รวมถึงโรคพาร์กินสัน และป้องกันความสามารถในการเรียนรู้และเข้าใจลดลงด้วย ประโยชน์ข้อที่สี่ อาจช่วยควบคุมน้ำหนักได้ กาแฟ อาจจะช่วยให้ร่างกายควบคุมน้ำหนักได้ และอาจช่วยลดไขมันในร่างกายได้อีกด้วย รายงานวิจัยชิ้นหนึ่งระบุนะครับว่า คนที่ดื่มกาแฟมักเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมต่างๆ ทำให้ร่างกายได้ขยับเขยื้อนบ่อยๆ และนั่นอาจเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้กาแฟช่วยควบคุมน้ำหนักได้ทางอ้อมอีกด้วยนะครับ ประโยชน์ข้อที่ห้า อาจช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคซึมเศร้า รายงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าการดื่มกาแฟอาจช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคซึมเศร้าได้ และยังอาจช่วยลดอัตราการเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายได้อีกด้วย ประโยชน์ข้อที่หก อาจช่วยปกป้องสภาพของตับได้ การดื่มกาแฟอาจช่วยลดการเสียชีวิตจากโรคตับเรื้อรัง รวมไปถึงโรคอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตับได้ เช่นตับอักเสบและมะเร็งตับเป็นต้นนะครับ ประโยชน์ข้อที่เจ็ด บำรุงหัวใจ รายงานวิจัยบางชิ้นพบนะครับว่าการดื่มกาแฟช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ หัวใจเต้นผิดจังหวะ และหัวใจวายได้ ประโยชน์ข้อที่แปด ช่วยให้อายุยืน กาแฟอาจเกี่ยวข้องกับการลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตจากหลายๆสาเหตุ เช่นอายุ น้ำหนัก หรือการดื่มแอลกอฮอล์ อย่างไรก็ตามนะครับ ยังต้องการข้อมูลจากรายงานวิจัยเพิ่มเติมสำหรับประโยชน์จากกาแฟในข้อนี้ ประโยชน์ข้อที่เก้า อาจเพิ่มความสามารถด้านกีฬา อาจฟังดูแปลกไปสักหน่อยก็ตามนะครับ แต่กาแฟสามารถเพิ่มความสามารถในการทำกิจกรรมทางร่างกายได้ และสามารถทำให้ร่างกายทนทานต่อการออกกำลังกายได้ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ ยังต้องการข้อมูลจากรายงานวิจัยอย่างละเอียดเพิ่มเติมอีกเช่นกัน เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าดื่มกาแฟอย่างไรถึงจะดีต่อสุขภาพ ข้อที่หนึ่งนะครับ ดื่มกาแฟในช่วงเวลาที่เหมาะสม หากอยากได้รับประโยชน์จากคาเฟอีนในการช่วยให้ร่างกายตื่นตัวมากที่สุด ควรดื่มในช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะดีที่สุด ข้อที่สองนะครับ ไม่ควรดื่มกาแฟมากเกินไป ซึ่งปริมาณที่เหมาะสมของร่างกายแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน อาจต้องลองดื่มดูว่าปริมาณเท่าใดที่ร่างกายรับได้ และไม่ทำให้ใจสั่น ตื่นเต้น นอนไม่หลับ หรือเกิดผลข้างเคียงอื่นๆ แต่โดยทั่วไปกำหนดไว้ให้คร่าวๆ ที่ไม่เกิน สามร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ข้อที่สาม ไม่ควรดื่มกาแฟตอนท้องว่าง เพราะอาจเร่งให้กระเพาะอาหารผลิตกรดออกมามากเกินไป หรืออาจดื่มกาแฟและกินอาหารเล็กๆน้อยๆร่วมด้วย ข้อที่สี่ ไม่ควรดื่มกาแฟหลัง สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เพราะปริมาณคาเฟอีนที่ยังหลงเหลืออยู่ อาจทำให้นอนไม่หลับได้ ข้อที่ห้า เลือกดื่มกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาล ครีมเทียม และอื่นๆ หรือถ้าอยากใส่ควรใส่ในปริมาณน้อยๆ ข้อที่หก ดื่มกาแฟก่อนออกกำลังกาย อาจช่วยให้ร่างกายตื่นตัว และได้ออกแรงเผาผลาญพลังงานในร่างกายได้มากขึ้น ข้อที่เจ็ด ไม่ควรดื่มกาแฟหากอยู่ในช่วงที่มีอาการท้องเสีย ท้องร่วง หรือว่าลำไส้แปรปรวน และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่แปด ผู้ที่มีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มกาแฟ เพื่อให้ทราบถึงปริมาณที่ควรดื่มอย่างเหมาะสม สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เฮลไลน์ ดอท คอม และพบแพทย์ หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ